สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ พามาดูองุ่นเดือนที่1กันค่ะ เดือนที่1ลูกมันก็จะเล็กๆน่ารักมากเลย เป็นตุ่มเล็กๆเหมือนหัวไม้ขีดไฟนะคะ เคยเห็นไหมคะหัวไม้ขีดไฟ ไม่ใช่หวย หัวไม้ขีดไฟค่ะ เล็กๆ ใบก็จะงาม เขียวปึ๊ดเลย อันนี้มาดามถ่ายตั้งแต่เดือนมิถุนายนนะคะ ลูกเล็กๆเนี่ย พอเดือนที่2มันก็จะโตขึ้นมาหน่อยเห็นไหมคะ มันจะมีระดับความโตขึ้นมาอีกนิดหนึ่ง มิถุนาแล้วก็กรกฎานะคะ เนี่ยมาดามดูทุกวันในต้นนี้ ใหญ่ขึ้นมาอีกนิดนึง ให้เราได้เห็น ได้ชมกัน มันก็จะมีลูกเล็กลูกใหญ่ ดูสิคะ ตอนนี้ก็ยังไม่เห็นว่ามันจะหนาแน่นกันนะคะ นี่ค่ะ พอเริ่มนี่เนี่ย เริ่มจะเข้าเดือนที่3นี่นะคะ เริ่มจะแย่งกันโตแล้วค่ะ เริ่มจะเบียดเสียดกันแล้ว ก็จะมีลูกที่สีเหมือนจะสุกนะคะ อันนี้มันก็ไม่แน่ว่าจะสุกหรือมันจะเน่านะคะ อันนี้มันเป็นองุ่นไร้เมล็ด คล้ายๆของบ้านเรานะคะ ลูกมันจะเล็กๆหน่อยๆ ไม่ใหญ่มาก แต่ว่าเห็นพวงมันแล้วน่าสะออนมากค่ะ น่าจะเอาจิ้มน้ำพริกกิน แต่ลูกมันเล็กมาก ต้องทำน้ำปลาหวานเนาะ แล้วลงไปคลุกถึงจะอร่อย นี่พูดแล้วน้ำลายไหล นี่ค่ะ มันจะเริ่มเบียดกันแล้ว จะเห็นเป็นพวงๆองุ่นแล้ว ต้นนี้ดกมากกันดกทุกปีเลย แต่บอกก่อนนะคะ ไม่ใช่ของมาดามค่ะ ของคนข้างบ้าน มาถ่ายเฉยๆค่ะ มาขอเขาถ่ายเฉยๆ เนี่ยมันดก สะออนความดกของมันเลยมาถ่ายให้ดูค่ะ นี่ค่ะจะเริ่มนี่ ปลายเดือนมิถุนากรกฎาสิงหานะคะ สิงหาเนี่ย เดือนที่3นี่สิงหา ก็มีจะปะปลายเห็นไหมคะ เปลี่ยนจากสีเขียวเป็นสีม่วง เพราะว่าพันธุ์นี้ถ้าสุกแล้วมันก็จะเป็นสีม่วงค่ะ นี่ค่ะ จะเริ่มเป่งแล้ว นี่เดือนที่4จะเริ่มนวลจับแล้วกันนะ มันจะมีนวลนวลเหมือนกันนะ แล้วก็จะมีสีม่วงแทรก เริ่มแทรกเยอะแล้วค่ะ ลูกไหนแก่ก่อนแก่หลัง แน่นเป็นพวงเลยค่ะ รสชาติของต้นนี้ก็จะเปรี้ยวอมหวานอร่อยค่ะ แต่ว่ามาดามก็ไม่ได้รอจนถึงว่ามันจะสุกเต็มต้นรอไม่ไหวค่ะ4 เดือนแล้ว เนี่ยถ้าสิ้นเดือนกันยานี่นะ ครบ4 เดือน นี่ก็จะเข้า5 เดือน จะคอยดูว่าครบ4 เดือนจะสุกไหม ยังไงก็ช่วยกดติดตาม Madam Kapi ด้วยนะคะ Madam Kapi Tanner ส่งกำลังใจมาให้มาดามหน่อยนะคะ สวัสดีค่ะ